เดี๋ยวมาลองขัดกันเลยครับผม ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้เห็นไหมครับ ฝั่งนี้มันยังจะดูเป็นขุ่นๆมัวๆนะครับ เนื่องจากเป็นยาขัดหยาบนะครับ แล้วเราก็เอายาขัดละเอียดชักเงา ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าชักเงานะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบในงานซ่อมสีรถยนต์ทุกๆท่านเลยนะครับ ตอนนี้คุณผู้ชมกำลังอยู่ในช่องประธานสุธรรมาหรือช่างหนุ่มนะครับ
สวัสดีครับผมตอนนี้คุณผู้ชมกำลังอยู่ในช่อง YouTube ประธานสุธรรมาหรือช่างหนุ่มนะครับ มีคุณผู้ชมคอมเมนต์ในช่องเข้ามาอีกแล้วครับผมว่าช่างหนุ่มครับ อยากให้ทำคลิปขัดยาแบบเต็มระบบให้ดูหน่อยครับ ผมก็มองหาชิ้นงานอยู่ นานแล้วนะครับ นานแล้วก็เลยนึกขึ้นได้ เอ๊ะ ตอนนั้นเราทำคลิปฝาท้ายอันนี้ไว้นี่นะยังไม่ได้ขัดยา โอเคเลย งั้นโอกาสก็ประจวบเหมาะพอดีนะครับผมก็ถือโอกาสเอาฝาท้ายอันนี้มาทำคลิปขัดยาแบบเต็มระบบตั้งแต่ต้นจนจบ ถ้าพี่น้องยังไม่ได้ดูคลิปนะครับที่ซ่อมฝาท้ายอันนี้นะครับ ก็คือเป็นสีหมดสภาพซีดตายด้านนะครับ ก่อนก่อนที่จะมาเป็นแบบนี้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้อยู่ในคำอธิบายใต้คลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าพี่น้องยังไม่ได้ดูวิธีการขั้นตอนที่จะมาเป็นแบบนี้นะครับ อันนั้นผมทำคลิปไว้แบบละเอียดนะครับ ก็กดลิงก์ตามนี้เข้าไปดูกันได้นะครับ ไม่รอช้าครับผมไปเข้าเนื้อหาในคลิปนี้ ก่อนอื่นนะครับผมเรามาพูดถึงเรื่องทำไมต้องขัดยากันก่อนนะครับทำไมต้องขัดสีนะครับ อันนี้หลายคนก็ยังไม่เข้าใจนะครับผม ขั้นตอนการขัดสีขัดยาขัดเงา รถพ่นเสร็จใหม่นะครับทำไมต้องขัดนะครับหนึ่งนะครับผมก็เพื่อจะปรับผิวของแลกเกอร์นะครับให้เรียบเนียนนะครับผมสองนะครับ อันนี้คือหลักๆเลยทำไมต้องขัดยานะครับ ก็คือ เวลาพ่นนะครับ มันจะมีเม็ดฝุ่นลงมาติดกับชิ้นงานแบบนี้นะครับ ตอนนี้คุณผู้ชมอาจจะไม่เห็นนะ ถ้าผมลงกระดาษทรายอันนี้จะชัดเจนมากๆนะครับผม ถ้าเกิดว่าพี่น้องมีห้องอบมิดชิดที่ดีแล้วพ่นงานออกมาได้เม็ดสวยไม่มีฝุ่นนะครับ อันนั้นก็ไม่จำเป็นต้องขัดยาหรือขัดเงาก็ได้นะครับผมแต่ว่าส่วนมากแล้วนะครับ การพ่นมันก็ต้องมีเม็ดฝุ่นนะครับผมแล้วก็เม็ดแลกเกอร์อาจจะเรียงตัวไม่เท่ากันนะครับ การขัดสีขัดเงาขัดยาก็คือการปรับผิวปรับหน้าแลกเกอร์ให้มีเม็ดเรียงตัวที่สวยงามนะครับผมแล้วก็เพิ่ม ความเงางามนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย กระดาษทรายที่ผมจะเอามาขัดเปิดหน้าแลกเกอร์วันนี้นะครับก็จะเป็นพวกกระดาษทรายขัดแห้งนะครับวันนี้ผมจะใช้ระบบขัดแห้งนะครับผมก็เป็นกระดาษทรายยี่ห้อนี้นะครับ โลอาลอนะครับผม ก็เป็นกระดาษทรายฟิล์มนะครับสีเขียวซึ่งในคลิปนี้ผมจะใช้สามเบอร์เลยนะครับผม หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็เบอร์ สองพัน นะครับผมใช้กับเครื่องขัดลมนะครับผมเครื่องขัดลมอันนี้เป็นข้อเหวี่ยงนะครับเป็นระบบหนีศูนย์สามมิลนะครับหรือว่าพี่น้องจะใช้ระบบหนีศูนย์ห้ามิลที่ใช้กับเครื่องขัดสีโป้ก็ได้นะครับผมแต่ว่าอันนั้นมันก็จะ มีวงหนีศูนย์ที่ใหญ่หน่อยนะครับก็ จะขัดยาลงยากกว่าเครื่องนี้ถามว่าใช้แทนกันได้ไหมก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับผมแต่ว่าเครื่องนี้ก็จะเฉพาะทางมากกว่านะครับเดี๋ยวไปเริ่มขัดกันเลยครับ ผมจะเริ่มด้วยกระดาษทรายเบอร์ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ เบอร์ หนึ่งพันสองร้อย จะเป็นเบอร์กระดาษทรายที่ขัดปรับผิวได้แบบรวดเร็วมากนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ เราต้องทำความสะอาดหน้าชิ้นงานให้สะอาดที่สุดก่อนนะครับผม ผมไม่แน่ใจนะครับว่าชิ้นงานนี้มันจะมีคราบมันไหมถ้าเกิดว่ามีคราบมันนะครับมันจะมาเกาะที่ผิวหน้ากระดาษทรายอันนั้นอันนั้นจะทำให้กระดาษทรายเราใช้งานไม่ได้นะครับ เดี๋ยวไปลองกันเลยดีกว่าครับ โอเคแบบนี้แบบนี้ถือว่าไม่ติดนะครับ ทำความสะอาดนะครับผมแล้วก็เช็ดหน้างานด้วยนะครับ อ่ะคุณผู้ชมมาดูนะครับวันนั้นผมพ่นนอกสถานที่นะครับนี่นะครับที่ผมบอกว่าทำไมต้องขัดนะครับ มันจะมีเม็ดฝุ่นที่ติดอยู่กับชิ้นงานแบบนี้นะครับเห็นไหมครับคุณผู้ชมสังเกตได้ว่า เม็ดฝุ่นจะเยอะมากนะครับผมแล้วก็ที่เห็นเป็น ด้านๆเงาเงาก็คือที่เขาเรียกว่าผิวผิวส้มนะครับผมในงานนี้นะครับผมจะขัดหน้าแลกเกอร์นี้ให้เรียบเหมือนกระจกเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับจำเป็นนะครับที่จะต้องขัดให้ด้านทั้งชิ้นนะครับผม ผมจะเอาเบอร์ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ลูบขัดลงให้ผิวมัน ด้านทั้งชิ้นเลยนะครับผมพร้อมกับลบ พวกเม็ดเม็ดฝุ่นไปในตัวด้วยนะครับปรับผิวพร้อม ลบเม็ดฝุ่นไปในตัวด้วยเบอร์ หนึ่งพันสองร้อย นะครับไปกันต่อเลย โอเคครับคุณผู้ชมหลังจากขัดเบอร์ หนึ่งพันสองร้อย ไปแล้วนะครับเรามาดูหน้าผิวงานอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเห็นไหมครับ ผิวงานก็จะถูกปรับให้เรียบเนียนนะครับ แต่ว่าที่เห็นเป็นเงาๆแบบนี้อันนี้คือรอยที่ผมไม่ได้เก็บตอนที่ทำสีนะครับเพราะว่าชิ้นงานนี้เป็นชิ้นงานตัวอย่างนะครับผมรอยนี้มันจะไม่หายนะครับอันนี้คือรอยนะครับตรงนี้ก็เป็นรอยบุบนิดนึงนะครับอ่ะหลังจากปรับเบอร์ หนึ่งพันสองร้อย เสร็จแล้วนะครับอีกนิดนึงผมลืมบอกไปนะครับ การขัดด้วยเครื่องขัดลมนะครับ ต่างจากการขัดลูบน้ำด้วยมือยังไงนะครับผมก็คือการขัด ด้วยเครื่องขัดลมแบบนี้นะครับ มันจะลดปัญหานะครับ พี่น้องถ้า เกิดว่ามีพี่น้องท่านไหนที่เคยเอาเอ่อเอามือใส่กับน้ำแล้วก็ลองกระดาษทรายลูบนะครับ จะสังเกตเห็นว่ามันจะมีรอยที่เป็นเส้นลึกๆ จะมีแบบสองสามเส้น อันนั้นอันนั้นนะครับ ในเทคนิคเขาจะเรียกว่าเส้นดาวตกนะครับ ซึ่งเส้นพวกนั้นน่ะ เวลาขัดยาแล้วบางทีถ้ามันลึกมากล่ะ เราจะขัดไม่หายนะครับ แต่ว่าถ้าขัดด้วยเครื่องแบบนี้นะครับ ขัดด้วยเครื่องแบบนี้ สังเกตไหมครับว่าจะไม่มีเส้นยาวๆเลยนะครับผม หน้ามันจะแบบเรียบเนียนเสมอตัวเท่ากันทุกจุดเลยนะครับผม ต่อไปนะครับ เอ่อถ้าพี่น้องจะปั่นยาเลยด้วยยาขัดหยาบ อันนี้ก็สามารถที่จะทำได้เลยนะครับ ด้วยเบอร์ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ แต่ว่าผมเอ่อผมขี้เกียจขัดหยาบ ผมจะขัดด้วยใบฟองน้ำเลย ผมจำเป็นต้องไล่เบอร์กระดาษทราย หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็จบด้วยเบอร์ สองพัน นะครับ เดี๋ยวมาดูหน้าแลกเกอร์อีกทีนึงนะครับผมว่าต่อเบอร์ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็เบอร์ สองพัน แล้วหน้าแลกเกอร์มันจะเรียบเนียนขนาดไหนนะครับ ไปกันต่อเลยครับ โอเคครับผมการขัดไล่เบอร์กระดาษทรายเบอร์ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ผมไล่อยู่ประมาณสามเที่ยวนะครับคุณผู้ชม ผมจะไล่อยู่ประมาณสามเที่ยว ขัดเบอร์ หนึ่งพันห้าร้อย เพื่ออะไรเพื่อนะครับเพื่อจะเอามาลบรอยเส้นกระดาษทรายเบอร์ หนึ่งพันสองร้อย นะครับเพราะว่าเบอร์ หนึ่งพันสองร้อย มันจะทำให้ ขัดยาลงลำบากลงนะครับแต่ว่าลงลำบากนะครับก็เอากระดาษทรายเบอร์ หนึ่งพันห้าร้อย มาลบกระดาษทรายเบอร์ หนึ่งพันสองร้อย นะครับแต่ทีนี้ตรงนี้ยังเป็นรอยกระดาษทรายเบอร์ หนึ่งพันห้าร้อย อยู่นะครับถ้าพี่น้องจะขัดยาเลยก็ขัดได้นะครับผมแต่ว่าผมนะครับขี้เกียจนะครับในคลิปนี้ผมจะใช้ใบฟองน้ำขัดเลยนะครับผมจะใช้กระดาษทรายเบอร์ สองพัน ขัดต่อไปอีกนะครับเพื่อให้ผิวงานมันละเอียดที่สุดนะครับผมไปกันต่อเลยครับ นะครับหลังจากที่เราขัดกระดาษทรายเบอร์ สองพัน เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ผิวหน้ามันก็จะเรียบๆแบบนี้เลยนะครับ ลองส่องดูด้านข้างนะครับ มันจะเกิดความเงานิดๆนะครับผม จบด้วยเบอร์ สองพัน นี่แหละนะครับที่จริงยังจะมีกระดาษทรายซึ่งเป็นกระดาษทรายอีกแบบนึงนะครับอันนั้นคือเป็นกระดาษทรายไตรแซกของ สาม เอ็ม นะครับผมจะมีเบอร์ที่เยอะกว่านี้นะครับก็คือเบอร์ สามพัน ห้าพัน แปดพัน นะครับแต่ว่าในคลิปนี้ผมจะจบด้วยกระดาษทราย ระบบแห้งของโลอาหรือรอนี้ไปเลยนะครับผมเพราะว่าจะแบ่งเซตกันเดี๋ยวคุณผู้ชมจะงงนะครับเพราะว่าในคลิปนี้ผมจะเน้นใช้ผลิตภัณฑ์ของรอนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องขัดกระดาษทรายแล้วก็กระดาษทรายฟิล์มนะครับผมรวมไปถึงยาขัดนะครับผมไปดูยาขัดกันเลยครับ นี่ครับผมยาขัดหยาบ โลอาลอสามหนึ่งศูนย์นะครับอันนี้เป็นยาขัดหยาบพร้อมเงาในตัวในเที่ยวเดียวเลยนะครับที่ผมปั่นเบอร์ สองพัน อันนี้นะครับคุณผู้ชมผมจะอันนี้ต้องบอกว่าผมลองนะ ผมลองไปพร้อมกับคุณผู้ชมเลยว่าผมจะเอาใบฟองน้ำมาปั่นด้วยยาขัดหยาบไปเลยนะครับผมจะลัดขั้นตอนเลยว่าถ้าไม่ปั่นขนแกะน่ะ ด้วยยาขัดหยาบแล้วก็ใบปั่นฟองน้ำน่ะมันจะปั่นลบรอยกระดาษทรายเบอร์ สองพัน ได้ไหมถ้าได้นะครับถ้าได้อันนี้จะเป็นการลดขั้นตอนแล้วจะทำให้หน้าแลกเกอร์ได้เนียนมากๆนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องมาคอยเก็บรอยริ้วแสงจากใบขนแกะนะครับไปดูกันเลยครับ นี่นะครับใบฟองน้ำก็จะเป็นใบฟองน้ำเก่าๆหน่อยนะครับผม <laughs> ก็ผมใช้เครื่องขัดเป็นโรตารี่เลยนะครับ ใส่เข้าไปเดี๋ยวป้ายยาขัดก็ลุยกันเลยครับ นี่นะครับผมยาขัดรอนะครับ นี่เนื้อจะเป็นแบบนี้นะครับป้ายไม่ต้องเยอะนะครับป้ายนิดเดียวนะครับ เดี๋ยวมาลองขัดกันเลยครับผม เที่ยวเดียวเท่านั้นนะครับ มาดูกันครับคุณผู้ชม นี่ขัดแค่หนึ่งเที่ยวนะครับซึ่งหนึ่งเที่ยวผมไม่ได้ไล่นานเลยนะครับผม โอ้แบบนี้ก็ สวยงามสิครับริ้วรอยจากใบขนแกะก็ไม่มีอ่า แล้วยังได้ความใสความเงาผิวตึงนะครับแบบกระจกนะครับ คุณผู้ชมเห็นหน้าข้างไหมครับ ถ้าเราลูบปรับผิวกระดาษทรายได้นะครับผมงานขัดก็จะเป็นงานที่ง่ายมากๆเลยนะครับผม ถ้าเราเน้นขัดกระดาษทรายให้มากนะครับขั้นตอนการขัดสีขัดเงานะครับเราก็จะทำได้ง่ายแล้วก็จะจบงานได้ไวนะครับ เดี๋ยวปั่นอันนี้ไปต่ออีกเลยนะครับผม สรุปแล้วผมว่าได้นะครับการลูบเบอร์ สองพัน แล้วก็ปั่นด้วยใบฟองน้ำด้วยยาขัดรอสามหนึ่งศูนย์นะครับขัดในขั้นตอนเดียวก็สามารถที่จะจบงานได้เลยครับไปกันต่อครับ เรียบร้อยครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับเมื่อกี้ผมไม่มีการตัดต่อเลยนะครับผมเพียงแต่เร่งสปีดเพื่อให้มันจบไวนะครับผมด้วยการขัดยา แบบรอบเดียวนะครับอันนี้คือไม่ได้มีการตัดต่อไม่ได้มีเอาใบอะไรมาปั่นก่อนหน้าหรืออะไรนะครับจบด้วยใบฟองน้ำได้เลยนะครับผมสำหรับยาขัดสามหนึ่งศูนย์นะครับแล้วมาดูผิวที่ได้นะครับผม โอ้โห คือแบบว่า เรียบเนียน ไม่มีรอยกระดาษทราย แล้วก็ที่สำคัญนะครับไม่มีรอยวงใบขนแกะโอ้โห คือนะครับอันนี้ก็คือแบบถ้าเราเน้นรูปกระดาษทรายเบอร์ละเอียดได้นะครับเราไปเสียเวลาตรงที่รูปกระดาษทรายนะครับแล้วงานขัดยาเราจะง่ายและงานจะออกมาเนียนมากๆนะครับผม ด้วยยาขัดนี้นะครับขั้นตอนเดียวด้วยซ้ำนะครับผมแบบนี้ก็ เอ่อยังไงอะถ้าอยากชักเงาเพิ่มก็ได้นะครับถ้าอยากชักเงาเพิ่มแต่ว่าความเงาเท่านี้ผมก็ว่าเงาแล้วนะก็สามารถจะส่งต่องานได้แต่ว่า ถ้าจะเอ่ออยากให้เงาให้ฉ่ำกว่านี้นะครับก็ เอ่อใช้ยาขัดชักเงาหกสองแปดมาเพิ่มอีกหนึ่งเที่ยวก็ได้ เอาเลยไหมเดี๋ยวผมจะเอาหกสองแปดมาขัด ผมจะแปะกระดาษกาวตรงนี้ให้ดูว่าเอ่อระหว่าง ลงยาขัดหยาบกับยาขัดชักเงาเพิ่มมันจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ
มันไม่ส่งให้ ฟองน้ำสองอันอะพอไหม
หายเมื่อคืนเหรอ นี่ครับผมก็เป็นยาขัดชักเงานะครับผมสำหรับ สำหรับชักเงา ให้มันเงาเนียนละเอียดยิ่งขึ้นนะครับว่าเดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันจะแตกต่างกันไหม ใช้ใบปั่นอันเดิมเลยนะครับผมใช้ใบปั่นอันเดิมเลยใบเอ่อใบปั่นฟองน้ำรังไข่นี่แหละ เดี๋ยวมาดูถึงความแตกต่างกันนะครับว่ามันจะมีความแตกต่างกันแค่ไหนระหว่างเอ่อขัดยาขัดสามหนึ่งศูนย์ด้วยใบขัดฟองน้ำแล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งผมจะเพิ่มด้วยใบฟองน้ำกับยาขัดหกสองแปดยาขัดปั่นชักเงาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผมว่าสองฝั่งนี้ ถ้าขัดกับไม่ขัดมันจะมีความแตกต่างกันไหมไปดูกันเลยครับ เย็นเอาผ้าให้หน่อย ผ้าเช็ดแห้ง โอเคครับ เราจะมาฉีกเทปกาวที่แปะกั้น ดูไปพร้อมกันเลยนะครับผมว่ามันจะแตกต่างกันไหมนะครับ อ่า อืด ตรงนี้เป็นเป็นรอยกระดาษกาวนะครับ อ่าคุณผู้ชมครับ มันก็จะใสขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับฝั่งนี้เห็นไหมครับฝั่งนี้มันยังจะดูเป็นขุ่นๆมัวๆนะครับเนื่องจากเป็นยาขัดหยาบนะครับ แล้วเราก็เอายาขัดละเอียดชักเงาชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าชักเงานะครับมันก็เลยมีความเงาฉ่ำขึ้นมาอีก เห็นไหมครับมันมันแตกต่างกันอยู่นะครับถ้าคุณผู้ชมพอใจในความเงาเท่านี้นะครับก็ขัดเท่านี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าคุณผู้ชมอยากให้มันเพิ่มความเงาขึ้นมาได้ใสแบบนี้ขึ้นมาอีกนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ยาขัดชักเงาเพิ่มขึ้นมาอีกสักหนึ่งเที่ยวก็ได้นะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความพอใจของคุณผู้ชมนะครับ อือหือชิ้นงานแบบ ใสมากๆนะครับคุณผู้ชม ไม่มีรอยริ้วแสงนะครับไม่มีรอยริ้วแสงไม่มีวงขนแกะนะครับผมเพราะว่าเราใช้ใบฟองน้ำขัดนะครับ โอเคครับผม โอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ถือว่าผมเอาวิธีการขัดยานะครับมาแชร์มาแบ่งปันประสบการณ์นะครับผมเพื่อจะแชร์แบ่งปันประสบการณ์ในด้านงานซ่อมสีนะครับ ก็ผลงานที่ขัดยาออกมานะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมพี่น้องนะครับ ผลิตภัณฑ์พวกนี้ก็ สามารถที่จะติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้นะครับผมที่ Facebook ผมหรือว่า Facebook ลาตีก็ได้นะครับผมสำหรับวิธีการขั้นตอนคุณผู้ชมพี่น้องสามารถจะเอาไปดัดแปลงนะครับ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นผลิตภัณฑ์พวกนี้ก็ได้นะครับคุณผู้ชมพี่น้องมีอันไหนสะดวกใช้อันไหนก็สามารถที่จะเอาวิธีการเหล่านี้นะครับไปดัดแปลงทำงานของคุณผู้ชมพี่น้องได้นะครับผมก็ ถือว่าผมเอาประสบการณ์ตรงนี้มาร่วมแชร์มาแบ่งปันกัน สำหรับคลิปนี้ก็มาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ช่วยนะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะอัปโหลดลงมาในช่องนี้อยู่เรื่อยๆนะครับ และสุดท้ายไม่ท้ายสุดนะครับถ้าคุณผู้ชมสนใจผลิตภัณฑ์โลอาหรือลอนะครับที่อยู่ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นเครื่องขัดนะครับเครื่องขัดลมกระดาษทรายฟิล์มหรือจะเป็นยาขัดสามหนึ่งศูนย์หรือจะเป็นยาขัดหกสองแปดนะครับผลิตภัณฑ์รอนะครับคุณผู้ชมก็สามารถที่จะติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้นะครับผมมีจำหน่ายนะครับผมลิงก์อยู่ใต้ตรงนี้นะครับใต้ตรงนี้เลยกดเข้าไปเลยครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมช่างหนุ่มประธานสุธมาคงต้องขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคุณผู้ชมสวัสดีครับ